วันนี้นะครับผมก็ได้เข้ามาเป็นช่างในสนิททาวน์นะครับ ดูกันนะครับว่าการที่ผมเป็นช่างเนี่ยวันหนึ่งนะครับ มันจะป่วนขนาดไหนนะครับ ทุกคนมันจะเกรียนขนาดไหนนะสำหรับการเป็นช่างในสนิททาวน์นะครับ อันนี้ก็เป็น vlog 1วันของการเป็นช่างของผมนะครับ ทุกคนจะเป็นยังไงไปดูครับ ไปช่างไปก่อน ช่างไป เอ้ยกูนี่ช่าง
ข้างไหน
หมอไปหมอ ฮัลโหลครับใครเนี่ยเองก็บ้าข้างเกิน
เอออันบี
2,000 years later.
เดี๋ยวมา
ทำไมไม่เอาไอ้นี่มาก่อนอ่ะ
เอาอะไรอ่ะ
ทำไมไม่เอา กระหล่ำมา50แล้วก็กระบองเพชรมา100
อ้าว
มันจะได้เป็นนะ
จะได้นับทีละเซต
อ้าวก็เมื่อกี้100ใช่ป่ะผมยัดไปกระหล่ำไป100ไง
ไม่มันจะต้องเป็นกระหล่ำ50ก่อน แล้วก็กระบองเพชร100
ได้ครับได้หมอว่าไงผมก็ว่างั้นแหละ
ขอตอมอก่อนซีฟของไม่ได้
เออต่อมาไปเลย
แล้วก็กระบองเพชร100ครับ
รอแป๊บ รอแป๊บนะหมอนะหมออย่าใจร้อนนะ
มองอะไรไอ้เอ๋ย
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แม่งเรียกกู OC แต่ละแม่งเรียกกูพี่คิวเฉยเลย เดี๋ยวกูไปเปลี่ยนเป็นคิวมองเตสละชื่อ
โอ้ย
ให้มาทีละ10นี่กวนตีนเปล่าครับ
หมอกระทืบแม่งดิ
เต็มไม่มีใครฟังเลยไง
มึงก็ให้กูมา
ตัวกูเต็มเนี่ยไม่ตัวผมเต็มตัวผมเต็มเนี่ย47โลเนี่ยกูจะเอาออกมา50ได้ไหมล่ะ
สงสารว่ะ
ฮัลโหลครับไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
แม่งว่าเวน้อยใจอ่ะกูสงสารว่ะ
พี่โตโอ้
หมอกระทืบแม่งดิ
เต็มไม่มีใครฟังเลยไง เงินก็เอามาแล้ว50,000เหล็ก30อ๋อ50กูเอามา30ไอ้เหี้ย
เร็วๆโอ้ยมันรอเคสกูการน้องเอ้ย
บอกว่าช่างติดธุระแป๊บนึงรอไม่ได้ก็ไปตายไส้สัตว์
1 hour later.
ไอฮิโตะ
แน่เฮ้ย
ทำตระกูลด้วยมองเตส
เออพี่เอา
อะไรมองเตสชื่อโคตรเท่เอออะไรก่อนมึง
แล้วมึงคนอะไรวะ
โหลครับพี่อยู่ปะครับ
กว่าจะมากูเรียกตั้งนาน
บอกว่าช่างติดธุระแป๊บนึงรอไม่ได้ก็ไปตายไส้สัตว์
ต่อไปนี้อย่าเรียกผมคิมิโนโตะครับเรียกผมมองเตสครับน้องสมิธมองโก
เออพี่
เอาไม่เอา
เตสเฮียเลย
What the fuck?
ชามะนาว
เฮ้ยเดี๋ยวเหยียบกู
ไอ้เหี้ย
น่ะแม่งเหยียบกูจริงด้วยดูมึงโอ้ดูพวกมึงขับกันดิดูแต่ละองค์อ่ะเอ้ยไม่เกี่ยวกับพี่นะครับพี่ชนผมได้ครับผมไม่ว่า
ช่างครับ
ครับผม
ถ้า
ครับว่า
ที่มันมีรถไฟฟ้ามาชนอ่ะ
โอ้ย
รถไฟฟ้ามาชนจักรยานนี่
เอ้ยมึงใครเนี่ยมึงเลื้อนจังวะ
อย่าเวอร์เองอย่าเวอร์
เฮ้ยมึงถามพี่ไว้ดิขายยาเปล่ามึงถามพี่ไว้ดิขายยาเปล่า
เลย
ถามพี่ไว้หน่อยขายยาไหม
แบนหมาเองอ่ะ
ไอชูก้า
ว่าซ่อมแล้ว
ไอ้อ้วนลง
โหลซ่อมรถป่ะครับ
ลง
ซ่อมก็เออ
ว่า ใครอ่ะ
ฮัลโหลพี่ซากุไรพี่ได้ยินผมเปล่า
ซ่อมต่อยนะ
ไหนซ่อมเสร็จมา เฮ้ยฮิโตะอย่าถืออย่าถืออย่าถือเดี๋ยวกูโดนด่าน้อง
ไอ้แตง
ตัวอะไรอ่ะเนี่ยไอถือไอมือเนี่ยตัวอะไรอ่ะตัวเนี้ย
ไอ้แตงไอ้แตงไอ้แตง
ใช่
ใช่เหรออ๋อมันตัวบ้า
มาครับ
เฮ้ยใครอ่ะ
ซ่อมคันไหน
เฮ้ยใครอ่ะ
คันนี้
รถโลอ่ะ
ไม่กระบะผมซ่อมไปแล้วพี่เก็บแล้วนี่เก็บแล้วเสกใหม่เก็บแล้วเผาใหม่เอ้ย
ไอ้หมี
เสกแล้วออกมาใหม่อ่ะมันน่าจะบาครับผมซ่อมไปแล้ว
เครื่อง
เฮ้ยทำไมมันวุ่นวายงี้วะไอ้พวกรถจอดไม่เป็นที่กูเอาทิ้งน้ำนะกูบอกก่อนนะ
ใครวะ
โลรถโลเฮ้ย
มึงจะชนหาพ่อมึงไง
โลคันนี้ผมไม่นี่แล้วครับซ่อมแล้วพี่เก็บแล้วไอ้นี่ใหม่ครับ
เกมเป็นควย
หนูก็ต้องการเงินเหมือนกันนะ
ชื่อคล้ายกันเลยพี่ชื่อคิวเปิดน้อง
จริงเหรอ
อืม
โอ้หนูชื่อคิวปีด
อ๋อก็พี่ชื่อเปิดไง
พี่รู้เปล่า
อะไรนะ
พี่รู้เปล่า ว่ามันมีคนเคยแซะอย่างเงี้ยบอกว่าพี่ก็ชื่อคิวเปิดเหมือนกัน
ว้า
มันมีคนเคยพูดอย่างนี้เหมือนกันเลย
เจอต่อ
พี่ชื่อซ้ำกับเขานะลองโดนตบกันนะ พี่ระวังโดนตบนะ
ครับ รถไข่วะนะสีแดงๆกำลังไปตู้แดง
พี่ไปชื่อซ้ำกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
ขับรถ
บางที่ว่าจะไม่ได้ตาบอด
250
แรงแรงอยู่
แป๊บเดียวถึง
นี่รถหกล้อเลย
600เหรอ
หกล้อ
ได้รอแป๊บรอแป๊บเดี๋ยวแก้ให้ความเร็ว
เนี่ยพี่
600 เอาเงินเปล่าน้องให้เงินได้นะ
ไม่รู้เหมือนกันครับยังหาไม่เจอ
ฮะ
เอาเงินเปล่าน้องวันนี้ใจดี
เฮ้ยวันนี้ใจดีแปลก
วันนี้พี่ได้เงินไอ้นี่ไงติปช่างมาได้มาเยอะอะเยอะเลยอะ
ๆรอเท่าไหร่
ได้มาประมาณ M หนึ่งอะรวมติปอะ
ได้ไปเท่าไหร่
นี่ไงพี่ให้
กดเข้าได้เลย
ข้างหลังมีแต่ด้วยว่ะไม่เฟี้ยวจัด
ตัง อยาก
ตังไรน้องเองไม่ได้กลับมาส่งพี่ที่อู่อ่ะ
ตังมา ตังค่าส่ง
เองไม่ได้กลับมาส่งพี่
แล้วผมขับไปส่งรถหกล้อ
ไปก็ฮะ
รถหกล้อ รถหกล้อเร็ว
เท่าไหร่
เอาตังมา
เท่าไหร่เท่าไหร่
50,000
โอ้ไม่มีเงิน
50,000
ไม่มีเงินน้อง
โอ้ได้เงินจากคนอื่นได้เยอะได้แยะ
ให้ไป6 บาท
เอาตังมา
ไม่มีเงิน
ไม่
เอาที่ลูกพี่แล้วกันเด้อพี่ไปแล้ว
เอาตังมา เอาตังมา
Sorry พี่ sorry
น้องน้อง
โทษทีโทษที
ฟังนะจอน
ค่ารักษาพยาบาล
จอนกับเพิ่มถ้าเกิดเอง
ค่ารักษาพยาบาล
สองคนค่ายเด็กนี้ได้พี่ให้เพิ่มอีก10,000
ค่ารักษาพยาบาล ค่ารักษาพยาบาล ไอเพมเพิร์ดไอเพมเพิร์ดขึ้นลา
ว้าย
ไอเพมเพิร์ดเข้าวินกางเกงในเข้าวินไอเสื้อรองเท้าไม่ผูก
บูลลี่แบบบูลลี่เป็นชุดอ่ะ
ไอผมไม่ชาไอรังแคไอเชื้อรา
ให้ไปแล้วนะ10,000อ่ะขนาดนี้เลยเหรอ
พี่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 
ครับ
แล้วมันพอไหมค่ารักษาพยาบาล
พี่
เจอกันมาหลังค่อยมาเอาใหม่แล้วกันน้อง
หนูอ่ะ ค่ารักษาพยาบาล
ใครกำลังตามหา ID ถูกๆนะครับ มานี่เลย Makima Shop บริการขาย ID เกม มีหลากหลาย map นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits หรือ Untitled Boxing เริ่มต้นเพียง 1 บาท มีรหัสตึงๆ มีทุกสไตล์ให้เลือกสรรนะครับ ลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์นะครับ มาซื้อกันเยอะๆ